โดนน่าจะเจ็บนะฮะ ครึ่งหลอด ตบไปนะ โอ้โห โอ้โอ้อุ๊ย แยบ ข้างน้อยนะ โอเค ไม่ได้ใคร พยายามดูดเลือดค้ำไว้ให้เพื่อนนะ วอนเดอร์น่าจะแตก โอเค ผลัก โอ้โห เหมือนเขาต้านสถานะเรา ผลักซ้ำอีกรอบนึงโดนไฮยาเตะ ผลักออกไป อย่าทำอะไรเอลสู่ผม โอ้โห ถ้าจะตามขนาดนั้นแล้วก็นะ เราพยายามยืนอยู่นะ เพราะว่า เออ skill ulti เราจะมาแล้ว พับ ล้างสถานะเหรอ นี่ ulti ให้ slow ไป โอเค
A few moments later.
เป็นฟลอเรนติโน่ป่า คิดว่าเราน่าจะยืนไหวนะ เป็นเอลสุระดับประเทศนะ ไม่แปลกนะที่จะได้ เก้าสิบเอ็ด เหรียญ โอ้โห สุดยอด เอลสีนะ เอลสึ อาจจะเป็นอดีต top เซิร์ฟก็เป็นไปได้นะ เดี๋ยวเรามารอดูในตัวเกมกันนะครับ มาทีนี้ แล้วก็เอลสุประเทศนะฮะ คิดว่าน่าจะแม่นพอตัวเลย แล้วก็ skill ของ Y'bneth สร้างเกาะสร้างโบนัสอะไรให้พวกนี้ได้นะ แล้วก็ยิ่งออกแท้งจะยิ่งถึกนะ ยิ่งเอ้ย มันก็ถึกอยู่แล้วแหละ มันจะแบบ เอ่อ ยิ่งตีแรงนะ ตีเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดของเราเองเนาะ แต่ว่าช่วงต้นเราอาจจะสู้เขาไม่ได้ เพราะเขามี damage จริง แล้วก็ heal เลือดนะ เหมือนเอลสูจะพยายามป่วนเขานะ เราพยายามมากัน buff ไว้นะ โอ้ยโอ้ยแต่ตัวเราแพ้ทางไฮยาเตะนะฮะ ก็ต้องรับรับไปก่อนนะ ช่วงต้นเกม ออกเป็น เอ้า ประเทศกูตายไปแล้ว ใจเย็นนะ นั่นน่ะสินะ แต่เขาไม่มานะ เฮ้ย มาดิ โอ้ตายอีกตัวไหมเนี่ย โอ้ย ผักสวย โอเค ยังคุ้มอยู่ ยังได้อยู่ ยับไปที เออ เอาหน้า ก็เดี๋ยวคลิปนี้เราให้เอลสูแล้วกันนะ เดี๋ยว นี่ทุบให้เลือดมันน้อยๆก่อน แต่ช่วงต้นเกมนี่ ถือว่าเป็นตัวที่เปลืองมานาโคตรๆ เป็นตัวที่อยู่ในพุ่มแล้วก็ หิวเลือดตัวเองได้นะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห ไม่มีใครช่วยกูด้วย โอ้โห โอ้โห ใจเย็น ใจเย็น เนี่ย เขาใช้อันตีไปแล้วนะ ก็ต้อง flicker ออกละ โอ้ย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  ถ้าโดนดอกนะเมื่อกี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เนี่ย เกือบตายเหมือนกันนะ จังหวะนี้เราต้องกลับบ้านแล้วแหละ กลับสองตัวเลย เราจะเน้นไปทางถึกอย่างเดียวเลยนะ เพราะว่ายิ่งถึกยิ่งมี damage นะตัวนี้ เป็นตัวที่น่าจับตามองอีกตัวนึงนะ แต่ว่าไม่ค่อยมีใครเล่นนะ ก็ไม่รู้ว่าทำไม เหมือนเขาพยายามโซนมังกรนะ ลากออกมาแล้ว เดี๋ยวเรารออันติก่อนนะ เราจะได้ยืนค้ำไฟให้เพื่อนได้นะ เดี๋ยวสู่มาเร็วๆลูก คีปมันจะตายหมดแล้วลูก อืม รีเลือดซะก่อนนะ เดี๋ยวสู่เรายังเวลสามอยู่เลยนะ เงินห่างจากเราสี่ร้อยอ่ะ ก็เมื่อต้นเกมเขาอาจจะพลาดไปบ้าง อือหืออือหือ ยีน่าจะเข้ามาทำไม จัดไปเลยนะ ยืนค้ำไปเลยนะ โอเค ตบ อืม เหมือนติดสถานะอะไรบางอย่าง โอ้ย ฟอร์เรนเขาเข้ามาหลังแล้วนะ โอ้ย โอ้ย โอ้โห ซีซีเขาหนาว่ะ ตบไปทีนึง โห ซีซีน่าเกลียดมากนะ ฝั่งตรงข้าม ทั้งเด้ง ทั้งยก ทั้งผลักอะไรนะก็ไม่รู้นี่ เกือบตายนะ เอลสูขอแม่นๆหน่อย โอ้โห มาไล่ฆ่าถึงในนี้นะ แต่ก็ไม่น่ารอดนะ หัวขาดอีกแล้ว ก็น่าจะได้อีกตัวหนึ่งนะ แล้วทีนี้ก็ฟลอเรนติโน่ ตบไม่โดน เฮ้ย แยบโดนไปทีนึง คิดว่าไม่น่าจะลำสวน อ่า โดน น่าจะเจ็บนะ ครึ่งหลอด ตบไปนะ โอ้โห โอ้โอ้ เฮ้ย แยบ โอเค จังหวะเมื่อกี้ถ้าเรา ถ้าเลือดเยอะกว่านี้คิดว่าเราน่าจะผลักเขาออกได้นะ แครี่เราอาจจะไม่ต้องตายตอนนี้ สามศูนย์ แล้วนะ โหบนน่าจะเสียนะ ห้านาทีแล้วด้วยโอ้คลิปไม่เสียเอ้ยคลิปไม่เข้านะยังไม่เสีย จังหวะนี้น่าจะเปิดได้นะ ต่อยไปต่อยไปแต่ฮายาเตะอยู่ใกล้ๆเนาะ แต่คิดว่าไม่น่ามีปัญหาอะไรนะ พยายามยืนรับไว้ โอเค ต่อยไปโอ้โหเจ็บนะเจ็บนะ I am good ยับไป ผลักคลิปออกมาแล้วก็ตบ ระยะ skill แยบเราค่อนข้างไกลนะใช้ใช้ไปเลยนะ ออกมาอุ้ยอื้อหือต้านสถานะพอดีนะฮะ แต่ว่ามานาเราไม่มีนะเราต้องกดไม่ใช่ดิกดถอยก่อนนะ เหมือนกลางจะมีประเด็นนะ พยายาม slow ไว้โอเคโดนหนีได้อยู่ เดี๋ยวดูดเลือดส่วนไปก่อนนะแต่เหมือนจะไม่ไหววะ โอ้โห โหล่างโดนคาป้อมเลยนะฮะเสียป้อมด้วยนะเนี่ย ชิ้นต่อไป เราจะยังออกเอจิสอยู่นะถึงแม้จะไม่ได้เลือกก็ตามแต่ว่ายังได้เกาะแล้วก็ลด cooldown เนาะ เป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับแทงมากๆนะฮะ โอเค double kill ไป ได้แค่ครึ่งหลอดนะ เหมือนเขาจะพยายามปิดหลังแต่เราก็ยังพอไหวอืมเลือดน้อยนะ flicker ไปแล้วแต่ยังรอดอยู่ เหมือนพยายามตาม สับถึงไม่ไม่ถึงนะโอ้เสียดาย แต่เลือดเขาน้อยนะเราโถมได้เลยนี่ต่อยไปทีนึง ป้อมนี้เราน่าจะได้นะเราได้กลางก่อนก็น่าจะเป็นอะไรที่ดีกว่า เอลสู่ผมเอลสู่ผม อืมขัดดอก ยังดีนะไม่เรายังไม่โดนขัด skill นะ ตอนนี้เราก็เหลือแค่ป้อมล่างนะที่ต้องเอา อืมอืมอืมเกือบนะ โหจะเอาให้ได้เลยใช่ไหมเนี่ย เป็นเอลสู่สายตีเร็วนะเนี่ย มาเปิดให้ก่อนเลยป้อมล่างเราน่าจะได้เนาะเราน่าจะเล่นง่ายกว่าเขาขึ้นเยอะ ป้อมล่างเราได้หมดแล้วอะ ต่อไปเก็บ stack สี่เอ่อห้า stack เราจะได้ skill หนึ่งที่มันไถได้นะ คล้ายๆเทนนะ แต่เราจะไถได้ไกลกว่าแล้วก็ทะลุกำแพงนะ ออนสล็อตไปแล้ว แต่เลือดเราค่อนข้างน้อยนะ โอเคไม่ได้ใคร พยายามดูดเลือดค้ำไว้ให้เพื่อนนะ วันเดอร์น่าจะแตก โอเคผลักโอ้โหเหมือนเขาต้านสถานะเรา ผลักซ้ำอีกรอบนึงโดนไฮยาเตะ ภาพ โอเคชิ้นต่อไปเราจะเน้นเลือดอีกเช่นกันเอาเป็นทอยเอ้ยไม่ใช่ทอยไกอาแล้วกันนะได้เลือดเยอะกว่า มีต้านทานเวทมีวิ่งเร็วด้วยนะโดดไป โอเคโอ้โหโดน stun พอดีนะ แต่ข้อเสีย Y'bneth คือมันจะไม่มี skill หนีนะเว้นว่าเราเก็บ stack ครบห้านะมันถึงจะมี skill หนีแล้วก็ข้ามกำแพงได้ ฉะนั้น ถ้าเราอยู่อยู่ลึกไปอาจจะตายได้นะ เดี๋ยว heal regen เลือดในพุ่มก่อนแล้วกันนะ โอ้เหมือนจะใช้ skill regen ไปแล้วเมื่อกี้ ตบไป การเก็บ stack สามารถเก็บ ซ้ำหลายๆตัวได้ในการใช้ skill เพียงครั้งเดียวนะ มันเป็นอะไรที่ดีมาก โอเคเรา regen ประมาณนี้นะ เรามี Aegis แล้วฉะนั้นก็เรื่อง เอ่อ mana ก็หายห่วงนะ ตอนนี้เหลือเพียงเกาะ ดัน creep ขึ้นมายาวๆป้อมบนเราน่าจะเสียเราจะเอาล่างแทนนะแพนด้าก็ดันกลางอยู่ตอนนี้ แต่เหมือนเพื่อนเรา อยู่โอ้โห เหมือนเพื่อนเราจะอยู่ไกลกันมาก แต่บนเรา ไม่ค่อยดีแล้วว่ะ โอ้ยโอ้ย เอลสุหนีไปเอลสุเฮ้ยออกไป อย่าทำอะไรเอลสุผม โอ้โห ถ้าจะตามขนาดนั้นแล้วก็นะ เราพยายามยืนอยู่นะเพราะว่า เออ skill ulti เราจะมาแล้ว พับ ล้างสถานะเหรอ นี่ ulti ให้ slow ไป โอเค แต่เอลสูเราก็ไม่รอดนะ เป็นเกาะสะท้อนต่อวะนะ โอ้แต่ เอลสูนี่ไหลบ้านยาวๆเลยนะแต่ว่า ฝั่งเขา เหมือนจะมี damage จริงนะแล้วก็ดูดเลือดซึ่ง ไม่แน่ใจว่าโอ้เกาะสะท้อนกูจะไหวไหมเนาะ เดี๋ยวเน้นเลือดเลยแล้วกันนะ เพราะฝั่งตรงข้ามมี damage จริงถึงสามตัวนะ ทั้ง ไฮยาเตะฟลอเรนติโน วันเดอร์นะฮะ ฉะนั้นเราควรเน้นเลือดเยอะๆไว้นะ จะเป็นผลดีกับเรามาก เกาะเยอะก็ไม่ได้ช่วยอะไรเท่าไหร่นะ ตายตรงไหนล่ะแพนด้ากู ล่างเหมือนจะโดนเคลียร์ wave มานะ เป็นยีน่าดันเลนมา ยีน่าไม่พิ้วสักเท่าไหร่นะ ฉะนั้นเราน่าจะปิดเขาได้อยู่ ทำให้เขา slow นะ หนีไม่ได้เขาว่ามา สามสี่ ตัวแม่ง พิ้ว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 ไปละ เราไม่มีใครปิดหลังจากด้านนู้นนะ โห dark เลยเหรอ เหมือนจะมี เหมือนระบบเราเริ่มเสียหน่อยๆแล้วนะ เนื่องจากว่าเดินแยกกันด้วยอะไรเนาะ โห เปิดเลยนะ ซึ่ง ulti Y'bneth ก็ค่อนข้างเร็วนะ เฮ้ย โห flicker เลย ยืนค้ำแล้ว โห มันจะโดนตัดเลือดด้วยนะเนี่ย โห damage จริง โอ้โห ทนไม่ไหวนะ damage จริงเยอะเกิน เอาไม่อยู่นะฮะ เหมือนจะเริ่มแย่แล้วทีนี้ โอ้ ฟอร์เรน ฟอร์เรน เกินไป โดดไปแล้ว ตอนนี้ creep เขาไม่มีนะ ถ้าเราฆ่ามังกรได้เราน่าจะได้เปรียบขึ้น โอเค ยังรักษาป้อมบนได้เยอะ โดดไปที่ ไม่ถึงโดนขัด skill เอาไอ้นี่แทนแล้วกัน โอ้โหโหโห ไม่ไหว ไม่ไหว เฮ้ย แต่ยังได้อยู่นะ แม่สับไม่โดน ถ้าสับโดน อืม ยังยื้อชีวิตได้อยู่นะฮะ เออล่อ ถ้าสับโดนน่าจะมีเลือดเหลือเยอะกว่านี้ พอถูๆไถๆไปได้ เอาป้อมได้ หรือเปล่าวะ เขาเสียสี่ตัวนะ เสียสามสิ ฟอนวอนเดอร์จะเกิด ไม่ใช่ เอ่อ ฟอเรนติโน่นะฮะ ฉะนั้นเราควรดันหลายๆเลนเนาะ ยิ่งเลือดเยอะเรายิ่งแรงนะฮะ เพื่อนเราเยอะกว่านะ อุ้ยอุ้ยเกือบถ้าโดนบัฟแดงนี่ ชิ้นสุดท้ายนะฮะ เช่นเคยเกาะเกิดนะครับผม เฮ้ย โอ้โห โอ้โห อย่าทำอะไร โอ้ งานเข้าแล้วจ้า เราคงต้องถอยก่อนนะ skill ไถนี่เป็น skill ที่แรงมากๆนะครับผม เอ้ย ไถไกลไม่ใช่ไถแรง เลือดเราตอนนี้อยู่ที่ หมื่นสี่พัน นะฮะ ไถกลับเข้ามาแต่เราไม่มีป้อมตรงนี้แล้ว ยับไปอีกทีนึง ต่อยไปอีกทีนึง ตบไปอีกทีนึง ถอยไม่ไหวไม่ไหว โอเคเขาหมด โอ้โห กำลังจะบอกว่าหมด ulti ยังพอ ulti สวนได้แต่มันเกินไป เสียป้อมแล้วด้วย ป้อมในเราเสียแล้วอะ ต้อง ulti เคลียร์ creep ไปนะ แต่เหมือนว่า ulti ของดีแลกจะตีใครไม่เข้า ยกสามตบผลักเข้ามา พยายามยืนยื้อให้เพื่อนนะ ไหวหรือเปล่า ผลักกลับเข้ามา เรายังถึกพออยู่แต่ว่าเพื่อนเราถึกไม่พอนะ โหต้องดันต้องกันหลายทางเลยเนี่ย จะขายเกาะทิ้งทำเพื่ออะไรวะเนี่ย คิดว่าเขาไม่น่าจะกล้าเข้าแต่ว่าเพื่อนเขาก็น่าจะใกล้จะมาแล้วแต่ว่าเราควรระวังลูเมียไว้นะ จังหวะอันติของเขาอะ บุบอุ้ยเกือบ เอาแล้วไม่มีใครเอาไข่เลยเหรอเฮ้ย เออ เกือบ คิดว่าจะลืมเอาไข่กันแล้ว ซึ่งตัวเอลสูก็ ดี พี เอส ไม่ค่อยจะดีอยู่แล้วนะ แล้วเป็นตัวแบบ ไล่จับไล่ตามเก่งๆ อย่างฟลอเรนติโนอะไรพวกนี้ก็ลำบากเหมือนกันนะ โอเค น่าจะยังไหวอยู่ ฟลอเรนแตกนะ เรามาเอายีน่าแทนแล้วกัน ผลักเข้ามา ตาย ต้องพยายามดันป้อมนะเนี่ย ตอนนี้เลือดหมื่นห้าแล้วนะ โอเค ยังสวยอยู่ เออเรายังเรายังยืนไหวอยู่นะ แต่ต้องไปเคลียร์คีปมาแล้วนะ จังหวะนี้เราเริ่มจะพลิกกลับมาได้เปรียบขึ้นบ้างแล้วนะ วันเดอร์น่าจะตาย สวย โอเค เขาตายสี่นะ ตอนนี้เป็น ตัวอย่างไฮยาเตะกันบ้านนะ แล้วก็พยายามยืนอยู่หน้าคีปไม่ให้เขาฆ่าคีปแล้วกัน คิดว่าน่าจะจบได้หรือเปล่านะ บวกแล้ว จังหวะบวก โอ้ หาย หายไวมาก โอเค เรายืนค้ำให้เพื่อนได้นะ เป็นตัวที่ ทั้งถึกทั้งแรงนะ ตั้งแต่ปรับใหม่มา โอ้ คิดว่าจะโดนสวนจบไปแล้วนะฮะ อ่า ก็เป็นเกมที่ ตึง ค่อนข้างตึงนะฮะ อันดับสาม ฟื้นฟูพลังชีวิตเป็นแสนนะ อยากรู้ว่าจะรับ damage ไปเท่าไหร่ เอลสูเก้าสิบแปดของประเทศนะฮะ เราดับรับ damage ไปแสนห้านะ ก็ team fight อาจจะไม่มากสักเท่าไหร่เพราะไม่ค่อยได้เติม fight นะ ก็ประมาณนี้ก็ถือว่าโอเคนะแสนห้าพลังแฝงของ
ส่วน
Y'bneth ก็จะมีอยู่ สาม อันที่จะมาแนะนำกันนะ พลังแฝงแรกเป็น อัลฟาต้าชิลนะ อันนี้ก็เพิ่งปรับมาใหม่มีเด้งเลือดมี damage นะ ก็เหมาะกับ Y'bneth เหมือนกันนะ เพราะว่ายืนค้ำ fight ได้อะไรได้ด้วยนะ แล้วก็จะเด้งเลือดด้วย ส่วนพลังแฝงรองก็สามารถปรับใช้ก็ได้ตรงนี้ จะใช้เป็นฟื้นฟูก็ได้แต่ว่า จะโดนตัดเลือดไปอาจจะฟื้นฟูได้ไม่เต็มที่นะ แนะนำเป็น Nature Gift ดีกว่านะ เป็นเลือดแบบเลือดเพียวๆไปเลยนะ เป็นเลือดจริงๆเลยนะ ก็ชิ้นนี้จะไม่โดนตัดเลือดนะ มีเพิ่มเลือดให้เราด้วย เพิ่มความถึกแล้วก็จะไปบวกกับ passive ของ Y'bneth นะ ที่ยิ่งเลือดเยอะยิ่งตีแรงนะ แล้วก็อีกพลังแฝงหนึ่งเป็นสีเขียวเหมือนกันแต่เป็น Nature Real นะ อันนี้ก็เหมาะที่ว่า Y'bneth มี ซี ซี หลาย skill นะ อันนี้ก็ปรับปรับใช้กันได้นะ พลังแฝงรองเช่นกันนะ ปรับได้ แล้วก็อีกพลังแฝงหนึ่งอันนี้เป็นพลังแฝงที่เคยเห็นอยู่บ้างในช่วงแรกๆนะ ที่เข้ามาแรกๆเนาะ เป็นการกด ulti แล้วก็จะมี skill หนึ่ง สอง เข้ามาใช้ได้ต่อนะ แต่ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่แต่ก็สามารถเอาไปใช้ได้นะ หรือว่าจะเป็นพลังแฝงนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันนะ เอาไว้ยืนใน fight ได้ แล้วก็มีเท่านี้นะที่จะเอามาแนะนำกัน ครับก็เป็นไงกันบ้างสำหรับคลิปไต่ rank ด้วย Y'bneth ในวันนี้นะ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นตัวอะไรไต่แรงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะ จะได้ไม่พลาด อี พี ต่อไปนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ บ๊ายบาย